กรมกิจการเด็กและเยาวชนค่ะซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลในเรื่องของกองทุนคุ้มครองเด็กค่ะได้เรียนแจ้งมาว่าในการพิจารณาท่านประธานและท่านคณะกรรมการค่ะแต่อย่างไรก็ตามในวันนี้ค่ะเรายังคงมีเคสที่มีความเดือดร้อนอยู่นะคะก็เลยเสนอให้เพียงพอเนี่ยเราก็จะเป็น waiting list ลำดับต้นๆของงบประมาณ68ค่ะเสนอที่ประชุมเพื่อโปรดทราบค่ะ
หรือได้บางส่วน ได้ 3.3 ก่อนเริ่มทำ
3.3 ขออนุญาตเสนอท่านคณะกรรมการค่ะเพื่อจะได้เห็น การประชุม2ครั้งนี่คือในปี 64 นะคะส่วนในปี 65 เนี่ยไม่มีการขอรับการสนับสนุนในปี 65 เว้นว่างไปไม่9คน 24 ครอบครัวในวงเงิน 358,000 บาทแล้วก็ในปี 66 ก็มีประเภทค่ะเมื่อ 31 มกราคมเราขอไป 15 ครอบครัว 44 คน 260,000 และในครั้งนี้ค่ะเราเสนอบรรจุในระเบียบวาระเพื่อพิจารณาค่ะ8ครอบครัว 18 คน8เรียนเสนอท่านคณะกรรมการเพื่อโปรดทราบค่ะ
และอำนาจของเราหรือคณะเราที่ว่า มีอำนาจอนุมัติเงิน
ลงทุนนะคะนายก็คือว่าเราจะช่วยบางครอบครัวที่มีเด็กก็คือจะมี เด็กของมันอยู่ว่าเป็นค่าคีโม
เป็นรายคนของเด็กไม่มีขั้นต่ำไม่มีขั้นต่ำแล้วก็เว้นแต่ แล้วก็มีกรณีที่เป็นรายสามารถเสนอขอได้ไม่เกิน 150,000 บาทแต่ถ้าเกินเนี่ยก็คือต้องเป็นอำนาจของคณะกรรมการส่วนกลางค่ะ2ประเภทค่ะดังนั้นไม่มีขั้นต่ำ
เลย ในกรณีจำเป็นเร่งด่วน ไม่เกิน 50,000 บาท เด็กอายุไม่เกิน6 ขวบมีไหม ไอ้เรื่องที่พูดตะกี้เอาง่ายๆโทรไปถามที่มันย้ายไปสมุทรสงคราม มันน่าจะเป็นคนบอกเรานะ ลองถามนี่ว่าเราจำผิดไหม
ค่ะเดี๋ยวก็คือ
ใจ คือพวกนี้เราก็รู้อยู่เขาทำงานก็ลงไปจริงๆนะครับก็ลงมาในพื้นที่จริง มีใครลงไปกับพมจ.บ้างอะไรเงี้ย
เนี่ยที่หนูทำไปแล้วนะเท่าไหร่ ถ้าเดี๋ยวหนูจ้างไปก็ยังไม่
งั้นท่านผู้ชมเต็มที่เลยเพราะว่า
พิจารณานะคะรายแรกค่ะนางสาวกมลชนกแพรใหญ่ค่ะ ผู้ร้องนะคะ อาศัยอยู่กับสมาชิกในบ้านทั้งหมด 9 คน ป่วยมีอาการตั้งแต่ประมาณช่วงปี 65 ค่ะ ปัจจุบันได้รับคีโมแล้วอาการเริ่มคงที่แล้วค่ะ แต่น้องคนที่2อะค่ะคีโมอยู่แล้วมัน ซ้อนทับซ้อนกับน้องคนที่3ที่ต้องไปทำคีโมอีกรอบนะคะ ก็จะให้ป้าค่ะพาน้องไปที่โรงพยาบาล
แต่เราก็ยังมันเน้นที่ปลายเหตุนั่นแหละเน้นเรื่องสงเคราะห์มากกว่า คือเราก็ไม่มีปัญญาที่ไปทำให้มันดี